วันนี้ผมจะพาทุกคนมาที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับผมมีที่ดินแปลงสวยๆที่เป็นบ้านสวนเกษตรผสมผสานครับแล้วก็มีโคกหนองนาด้วยภายในนะครับมีบ้านหนึ่งหลังพื้นที่ใช้สอยกว่า สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตรครับแล้วก็มีสระน้ำที่ใช้สำหรับการเกษตรได้น้ำตลอดทั้งปีพื้นที่ทำนาและพื้นที่ทำการเกษตรครับแปลงนี้จะมองเห็นวิวเขาสวยๆแบบนี้เลยนะครับอยู่บนเนื้อที่ แปด ไร่เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จกับราคาทั้งหมดครับเพียงแค่ สองล้านเก้าแสนบาทเท่านั้นครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันบนถนนไฮเวย์ครับเชื่อมต่อระหว่างสองอำเภอนะครับคืออำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีทางด้านนี้แล้วก็ไปที่อำเภอ ท่ามะกานะครับของจังหวัดกาญจนบุรีครับซึ่งเป็นเส้นที่เชื่อมต่อระหว่างสองอำเภอเลยนะครับเส้นนี้ก็จะเป็นถนนลาดยางมาตรฐานสองเลนแบบนี้นะครับแล้วก็มีไฟฟ้าไฟสว่างสองทางเรียบร้อยแล้วครับส่วนแปลงที่ผมจะพามาดูในวันนี้นะครับคือบ้านหลังนี้เลยนะครับ เราจะเข้ามาจากถนนที่เป็นถนนลาดยางเส้นไฮเวย์เนี่ยนะครับเข้าไปเป็นถนนคอนกรีตเนี่ยประมาณเพียงแค่สามสิบเมตรเท่านั้นนะครับเดินไปนิดเดียวก็ถึงเลยนะครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นถนนคอนกรีตที่มีความกว้างอยู่หกเมตรนะครับแล้วก็ ตรงข้ามกับแปลงเรานะครับก็จะมีสระน้ำของเพื่อนบ้านนะครับที่มีน้ำตลอดทั้งปีเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเราสามารถมองเห็นบรรยากาศของสระน้ำลูกนี้จากหน้าบ้านเราได้เลยครับ เริ่มจากต้นมะม่วงต้นนี้เลยนะครับมันจะมีหลักอยู่นะครับอันนี้ก็มีแนวเขตชัดเจนเนาะ เนี่ยครับจากหลักนี้นะครับทางใต้ต้นมะม่วงเนี่ยแล้วก็ยิงยาวนะครับตรงไปเลยนะครับถึงท้ายแปลงนะครับความลึกเนี่ยประมาณสามร้อยเมตรครับส่วนหน้าหน้าแปลงนะครับจะหันหน้าทางด้านทิศตะวันออกนะครับก็จะมีความกว้างอยู่ที่สี่สิบห้าเมตรนะครับก็จะอยู่ถึงบริเวณที่มีรั้วของเพื่อนบ้านที่ถัดจากเราไปนะครับทางด้านนู้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูกัน แต่ก่อนอื่นนะครับผมพาเข้ามาดูบริเวณพื้นที่รอบๆตัวบ้านแล้วก็ตัวบ้านกันก่อนเนาะ ด้านหน้านะครับอันนี้มะม่วงที่เห็นอยู่เป็นมะม่วงอกร่องนะครับอันนี้ก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับแล้วก็ต้นนี้เป็น อาร์ ทู อี ทู นะครับอันนี้ก็ต้นสูงใหญ่ให้ร่มเงาได้ดีนะครับแล้วก็ให้ผลผลิตแล้วเช่นเดียวกันครับข้างๆกันจะมีมะยงชิดนะครับ ก็อายุประมาณสัก สามปีแล้วเนาะมะยงชิดแล้วก็ออกลูกออกดอก เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะอันนี้ผมพาดูต้นไม้หน้าบ้านก่อนนะ <laughs> มีทับทิมนะครับ แล้วก็มีชมพู่นะครับ ถัดกันไปนิดนึงก็จะเป็นต้นเสียนท้อนะครับ ผลไม้หายากแล้วเนาะแล้วก็อันนี้จริงๆอ่ะปลูกโตช้าเลยนะครับ ปลูกได้ขนาดนี้ก็หลายปีเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีลูกแล้วนะออกดกเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นต้นยอเนาะข้างๆกันครับ แล้วก็ทางด้านนู้นนะครับ หน้าบ้านมีทั้งฝรั่งนะครับ แล้วก็มีมะยมนะครับ ทองอุไรมะม่วงอีกต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ทางถัดไปจากข้างบ้านเราครับก็เป็นพืชผักสวนครัวนะครับ อย่างข่าตะไคร้นะครับ แล้วก็มีกล้วยนะครับที่ปลูกเอาไว้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ระเบียงนะครับ ที่สามารถมองเห็นบรรยากาศของสวนหน้าบ้านของเรา แล้วก็บริเวณริมสระน้ำที่ผมพาไปดูเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้เรานั่งบริเวณหน้าบ้านเนี่ยก็จะมองเห็นแบบนี้เลย หรือจะไปนั่งร่มๆนะครับ ใต้ต้นมะม่วงอันนี้ก็ได้บรรยากาศดีอีกแบบนึงนะครับ หลังนี้นะครับเรามีกล้องวงจรปิดเอาไว้ให้นะครับ ถึงสี่ตัวเลยนะครับ ก็เพิ่มความปลอดภัยให้อีกนะครับ ส่วนภายในบ้านครับสำหรับหน้าบ้านนะครับ จะเป็นประตูกระจกแบบนี้นะครับ เลื่อนได้สองฝั่งแบบนี้เลยนะครับ เข้ามาก็จะเจอกับห้องโถงที่มีพื้นที่ใช้สอยนะครับ กว่า สามสิบ ตารางเมตรเลยครับ ห้องโถงห้องนี้นะครับ ก็ตีฝ้าเอาไว้นะครับ เป็นฝ้าฉาบเรียบแบบนี้เนาะแล้วก็มีโคมไฟนะครับ พัดลมมันนี้เอาไว้ให้เรียบร้อย และปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากพื้นที่ที่เป็นโถงนั่งเล่น living room ทางด้านนี้นะครับ เราก็จะมีโถงที่เป็นทางเดินนะครับ ที่เชื่อมต่อระหว่างห้องนอนของเรากับห้องน้ำอะไรพวกนี้อีกนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีความกว้างนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองเมตรครึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็เดินได้สะดวกสบายสวนกันได้เลยนะครับ จากมุมเนี่ยครับเราจะเห็นว่ามันจะมีห้องนอนทั้งหมด สาม ห้องนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องแรกกันก่อนนะครับสำหรับห้องนอนห้องแรกนะครับ จะอยู่ทางด้านปีกซ้ายของตัวบ้านนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สิบแปด ตารางเมตรเลยครับสำหรับห้องนี้นะครับก็จะมีหน้าต่างถึง สาม บานเลยนะครับ แล้วก็มองเห็นบรรยากาศโดยรอบของตัวบ้านเนาะแล้วเราก็แถมแอร์ไปให้หนึ่งตัวนะครับ ห้องนี้เป็นห้องกว้างๆที่สามารถวางเตียง king size ได้ถึง สอง ตัวสบายๆเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนพื้นที่ปีกซ้ายของตัวบ้านที่ผมบอกไปนะครับ จากห้องนอนเนี่ยมันก็จะออกมาก็จะเจอกับห้องน้ำนะครับ ซึ่งอยู่ทางด้านปีกซ้ายเช่นเดียวกันครับ โดยห้องน้ำห้องนี้นะครับ มีขนาดอยู่ที่ สอง เมตรคูณสาม เมตรนะครับ พื้นที่ใช้สอยก็กว้างขวางสะดวกสบายพอสมควรเลยนะครับสำหรับห้องนี้ ส่วนทางด้านปีกขวาของตัวบ้านนะครับ ก็จะมีห้องนอนอีกหนึ่งห้องครับ ห้องนี้ก็เป็นห้องที่เหมาหมดเลยนะครับ ทางด้านปีกขวาของตัวบ้านนะครับ แล้วก็เป็นประตูบานสไลด์แบบนี้ครับ ห้องนี้ก็ขนาดพื้นที่ใช้สอยเท่ากันเลย อยู่ที่ สิบแปด ตารางเมตรครับ พร้อมแถมแอร์ให้อีกหนึ่งตัวด้วยนะครับ บ้านหลังนี้เรามีแอร์ให้สามตัวนะครับ อยู่ในห้องนอนเนี่ย ห้องนอนที่หนึ่งแล้วก็ห้องนอนที่สองนะครับ แล้วก็ที่ ห้องโถงหรือ living room นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู เนี่ยให้อีกหนึ่งตัวด้วยนะครับ ส่วนห้องนอนห้องที่สามนะครับ ก็จะขยับมาอีกนิดนึงนะครับ จากห้องที่สองเนาะ ห้องนี้พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สิบ ตารางเมตรครับ ปัจจุบันนะครับ เจ้าของก็ใช้เป็นห้องเก็บของครับ ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดว่าใครจะมาเปลี่ยนเป็นห้องนอนก็สามารถทำได้เลยเนาะ เพราะว่าภายในครับเราก็ ตีฝ้าเอาไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็มีปลั๊กไฟมีอะไรเงี้ยพร้อมจะเป็นห้องนอนอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถมาใช้งานได้เลยครับ อันนี้คือทั้งหมดนะครับที่เป็นห้องโถงแล้วก็ห้องนอนภายในตัวบ้านนะครับ ถัดมาทางด้านหลังครับ ก็จะเป็นพื้นที่ของห้องครัวกันบ้างครับ เราเปิดประตูออกมานะครับ จะมีประตูมุ้งลวดนะครับ กั้นเอาไว้ระหว่างสอง สองโซนนี้นะครับ ห้องน้ำนี้ครับจะมีความกว้างเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะว่าเขาแบ่งพื้นที่โซนด้านหน้าเนี่ยเป็นพื้นที่ซักสำหรับซักล้างเอาไว้นะครับ แล้วก็ถัดเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของห้องน้ำนั่นเองครับ ส่วนพื้นที่ห้องครัวของเราเองนะครับ ก็จะมีพื้นที่ที่กว้างมากๆเลยนะครับ จะแบ่งพื้นที่ออกเป็นพื้นที่สำหรับโซนนั่งรับประทานอาหารแบบนี้นะครับ ก็ได้เลย แล้วตรงนี้นะครับ ก็จะมองเห็นบรรยากาศสวนของหลังบ้านของเราด้วยนะครับ ส่วนพื้นที่ทำอาหารนะครับ เราก็จะมีเคาน์เตอร์ให้ถึงสองโซนเลยนะครับ จะเป็นโซนเคาน์เตอร์ประกอบอาหารทางด้านนู้น หรือเคาน์เตอร์นะครับสำหรับประกอบอาหารอีกโซนหนึ่งทางด้านนี้ก็มีให้นะครับ แบ่งเป็นสองเคาน์เตอร์แบบนี้ช่วยกันทำอาหารเนี่ยสบายๆเลยนะครับ และสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับสำหรับครัวของที่นี่ ก็คือในครัวนะครับ มันจะมีหน้าต่างถึงสามบานแล้วนะครับ เราก็มีประตูอีกถึงสองบานนะครับ เชื่อมต่อระหว่างพื้นที่หลังบ้านที่ออกมาเนี่ยก็จะเจอกับบรรยากาศสวนหลังบ้านของเราแบบนี้เลยนะครับ ใครที่จะปลูกพืชผักสวนครัวเพิ่มเติม อันนี้เหลือพื้นที่อีกเยอะเลยเนาะ แล้วก็เราก็เชื่อมต่อไปยังพื้นที่ที่เป็นสวนไร่นาของเราด้านหลังด้วยนะครับ แล้วด้านหลังเนี่ยครับเขาก็เทคอนกรีตเอาไว้โดยรอบตัวบ้านแล้วนะครับ สามารถเดินได้รอบบ้านเลย โดยไม่ต้องกลัวว่าจะเลอะเลยนะครับ แล้วตอนนี้ก็จะมีวงจรปิดเห็นไหมฮะ อยู่ด้านหลังนี้อีกนะครับ ส่วนประตูอีกบานหนึ่งอันนี้ก็จะเชื่อมต่อไปยังพื้นที่โรงจอดรถที่ผมพาดูเมื่อสักครู่ตั้งแต่ตอนเริ่มนะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ครับ ก็จะเห็นว่า โรงจอดรถเนี่ยสามารถจอดได้ประมาณสองคัน มีรถมาจอดเอาของเข้ามาในครัวได้เลยนะครับ ไม่ต้องเดินผ่านเข้าไปในตัวบ้าน อันนี้ก็สะดวกสบายเหมือนกันนะครับ จากครัวนะครับเดินออกมาก็จะเห็นบรรยากาศหน้าบ้านแบบนี้เห็นสระน้ำเนาะแต่ไม่ใช่แค่มีพื้นที่โรงจอดรถแค่จุดเดียวนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับเราก็มีพื้นที่สำหรับจอดรถได้อีกหนึ่งคันหรือพื้นที่นั่งเล่นได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะเพิ่มเป็นห้องเก็บของอีกหนึ่งโซนนะครับสำหรับใครทำการเกษตรนะครับ ก็สามารถใช้ห้องนี้สำหรับใช้ใช้เก็บเครื่องมือนะครับสำหรับทำการเกษตรได้เลยนะฮะสำหรับบ้านหลังนี้นะครับพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ อันนี้คือเป็นส่วนพื้นที่ของตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ภายในสวนเกษตรของเราบ้างดีกว่าครับ ว่าด้านในปลูกอะไรบ้างแล้วก็ถ้าจะมาพัฒนาเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับนี่นะครับคือแนวเขตอีกทางฝั่งหนึ่งของบริเวณพื้นที่หน้าบ้านนะครับ ที่ต่อมาจากด้านหน้าที่ผมพาไปดูเมื่อสักครู่นะครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นพื้นที่ที่เราสำหรับทำการเกษตรนะครับ ก็จะสามารถขับรถเข้าไปในบริเวณนี้ได้เลยด้วยนะครับ เวลาไปเก็บผลผลิต อันนี้เราจะมีแท้งที่ใช้สำหรับเป็นน้ำบาดาลนะครับ ที่สูบขึ้นไปปล่อยให้ชาวบ้านครับ อันนี้ทางเจ้าของบ้านนะครับ เขาอนุญาตให้ทางหมู่บ้านหรืออบตนะครับ เข้ามาใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับสำหรับเจาะบาดาลแล้วก็สูบน้ำนะครับ กระจายให้กับภายในหมู่บ้านด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับที่ดินยังเป็นอยู่ในกรรมสิทธิ์ของเรานะครับ ซึ่งตรงนี้ครับเขาก็จะตอบแทนด้วยการที่เราใช้น้ำฟรีนะครับ ตลอดทั้งปีเลยนะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของน้ำประปาเลยนะครับ มีน้ำให้ใช้ฟรีๆนะครับ แนวเขตข้างๆแปลงของบ้านเราเนี่ยก็จะปลูกเป็นสวนเกษตรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ปลูกเป็นสวนแตงนะครับ ที่ปลูกเอาไว้นะครับ ข้างๆก็จะมีมะเขือนะครับ ปลูกเอาไว้แบบนี้เนาะเป็นแนวไปนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าภายในแปลงของเราครับ จะปลูกเป็นฟักเอาไว้นะครับ เนี่ยครับก็ใช้น้ำจากบ่อน้ำด้านหลังที่ผมจะพาไปดูนะครับ ซึ่งเรามีน้ำใช้ตลอดทั้งปีแบบนี้เนาะแล้วก็จะเป็นพื้นที่ที่ปลูกการเกษตรแบบนี้นะครับ ใครมีไอเดียนะครับ จะมาพัฒนาเพิ่มเติมปลูกเป็นไร่องุ่นนะครับ ก็สวยดีแบบนี้ก็ทำได้นะครับ มีค้างผักเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครกังวลว่าเออพื้นที่มันเยอะไปแล้วก็ไม่สามารถดูแลได้ทั่วถึง อันนี้ก็สามารถปล่อยให้เช่าได้ด้วยนะครับ ก็จะมีคนมาเช่าทำการเกษตรแบบนี้ครับ เพราะว่าแปลงของเราเนี่ยดินสมบูรณ์นะครับ แล้วก็มีน้ำใช้ด้วยนะครับ ทำการเกษตรแบบพืชผัก แล้วก็ทำไร่นะครับ อยู่ที่ประมาณ สาม ไร่ครับ แล้วก็โซนด้านหลังครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นที่นานะห้าไร่เนี่ยทำนา และของเรานะครับจะสังเกตว่า ด้านหลังครับ เราก็จะเห็นวิวเขาแบบนี้ จริง ๆ ด้านหน้าเราก็เห็นนะนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเราปลูกต้น ทำค้างผักนะครับบังวิวเขาไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามาโซนด้านหลังโล่งๆเนี่ยจะเห็นเขาได้ชัดมากๆเลยนะครับอ่าด้านข้างๆนี้ก็เป็นแปลงเกษตรของเพื่อนบ้านนะครับ แบบนี้เลยเนาะ นี่ครับเขาก็ปลูกเป็นที่นาเหมือนกันฮะเดี๋ยวเราเดินกันไป เรื่อยๆนะครับ เรื่องของการเดินทางนะครับ แปลงนี้เราจะอยู่ห่างจากแยกไผ่สามเกาะครับ ก็เพียงแค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้น ตรงนั้นนะครับก็จะมีทั้ง ซี เจ เซเว่น แล้วก็มีตลาดนัดด้วยนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครจะเดินทางที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไผ่สามเกาะครับ ห่างจากเราไปนิดเดียวครับ สามจุดห้า กิโลเมตร เดินทางมาจากตัวอำเภอท่ามะกานะครับ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยห่างจากเราเพียงแค่ สิบเก้า กิโลเมตรครับ แล้วถ้าเกิดไปที่ตัวอำเภอบ้านโป่งนะครับ ห่างจากเรา ยี่สิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นครับ เดินทางมาจากขนส่งสายใต้ใหม่นะครับ เก้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้น แปลงนี้นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จครับ ความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ สี่สิบ เมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนบาทเท่านั้น ได้ทั้งบ้านนะครับ พื้นที่ใช้สอยถึง สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตร โดยประมาณนะครับ และยังได้พื้นที่สำหรับทำการเกษตรทำโคกหนองนาอีกนะครับ ถึง แปด ไร่ครับ แล้วก็มีบ่อน้ำที่สำหรับมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี ตอนนี้เราก็เดินทางมาอยู่ที่ท้ายแปลงแล้วนะครับ ที่จะมีบ่อน้ำแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมองเห็นวิวเขาชัดขึ้นมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นที่นาของเราเองนะครับ ซึ่งเพิ่งจะปรับไถไปนะครับ แล้วก็เตรียมจะปลูกนาในรถต่อไป ซึ่งใครมีไอเดียนะครับ จะมาทำเป็นสวนมะพร้าว ตรงนี้ทำได้แน่นอนครับ มีน้ำตลอดทั้งปีนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจแปลงนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อกับเบอร์ทีมงานที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ